สวัสดีบอร์ดเกมเมอร์นะครับผม พอดีผมได้รับ inbox มาว่า เข้าไปเล่น Boardgamearena กันไม่ถูก <laughs> ผมก็เลยเดี๋ยวผมทำคลิปตัวนี้ขึ้นมาเพื่อว่าบอกว่าวิธีการเข้าไปเล่น Boardgamearena นั้นเข้าไปยังไงนะครับผม ก็แล้วถามว่า Boardgamearena คืออะไร Boardgamearena คือ ที่เล่นบอร์ดเกมออนไลน์นะครับผมก็มีหลายเกมอยู่เหมือนกัน นะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือมันฟรี แล้วมันก็สะดวกตรงที่ว่ามันสามารถเล่นผ่านเว็บเบราว์เซอร์ได้ แล้วเล่นเป็นเรียลไทม์ กับผู้เล่นใน ทั่วโลกได้เลยนะครับผม ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวิธีการเข้าไปเล่นนั้นเล่นยังไงนะครับผม เริ่มต้นจากล็อกอินก่อนครับ พอเข้ามาที่ว่าเว็บนะครับ http:/en.boardgamearena.com นะครับ พอเข้ามาปุ๊บ เราเข้าการล็อกอินครับผม พอเข้ามาล็อกอินเนี่ย ถ้าเรามี Facebook มันก็จบแล้วไม่มีอะไร ก็ล็อกอินผ่าน Facebook ได้เลย หรือถ้าใครไม่อยากใช้ Facebook ก็ register ด้วยอีเมล ตรงบริเวณนี้นะครับ ก็ใส่อีเมลแล้วเขาจะบอกให้ใส่ password ใส่อะไรก็ใส่ตามจริงแล้ว ต้อง activate account ด้วย นะครับผม สมมุติว่าผมมี account Facebook อยู่แล้ว ผมก็เชื่อมเข้ากับ Facebook กดทีเดียวครับ จบเลยล็อกอิน Facebook ก่อนนะครับ ไม่งั้นมันจะต้องถาม password ของ Facebook อีกทีหนึ่ง นะครับ พอเข้ามาปุ๊บเสร็จเข้ามาหน้าแรกที่เราจะเจอจะเป็นหน้าของ ที่เราเรียกว่า news จะมีการอัปเดตข้อมูลต่างๆของ Boardgamearena ของเขานะครับซึ่งก็มีเยอะเหมือนกัน แล้วก็มีเกมใหม่ๆออกมาเรื่อยๆ นะครับ ก็ตอนนี้ล่าสุดจะเป็นนิปปอน ก็แต่ว่ามันก็ยังมีบั๊กอยู่บ้าง แต่มันก็พอเล่นได้ นะครับ ก็ถือว่าเป็นเกมเกมหนึ่งที่สนุกและผมชอบเล่นมากเลย นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวิธีการเข้าไปเล่นน่ะทำยังไงนะครับ ให้เราไปกดที่ Play Now ข้างบน Play Now พอเรากดที่ Play Now แล้วเนี่ย มันจะมีถ้าเราเลื่อนลงมาเนี่ยโหห้องอะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลย แล้วเราจะหาเกมที่เราจะเล่นได้ยังไง นะครับ ปัญหานั้นอยู่ที่ไอคอนตรงนี้ครับ มันจะมีคำว่า add to my game เห็นไหมครับ ช่องนี้ ทีนี้เราต้องทำการกรองก่อน เพราะว่าบางเกมเราก็ไม่เล่น อย่างผมมันมีโกะให้เล่นอย่างเงี้ย ผมก็เล่นโกะไม่เป็น <laughs> ออกไหมฮะ ทีนี้เราทำการ add เกมก่อนครับ อันนี้ผมจะเล่นอะไรบ้างล่ะ ผมชอบเล่น Carcassonne นะครับ ผมชอบเล่น Co-Express ผมชอบเล่น Jaipur ผมชอบเล่น Love Letter ผมชอบเล่น Nippon ผมชอบเล่น Stone Age ผมชอบเล่น Takenoko ผมชอบเล่น Tokaido กดไม่เข้าขออภัยอย่างแรงได้แหละ ต่อไปก็เป็นLegendary Inventor ก็มีให้เล่นนะครับ ก็เป็นเกมที่ ลองล่าสุดของปัจจุบันอยู่ไหนเอ่ย ผมขอหาก่อน โอเค Legendary Inventor เนาะ ก็พอเรา add ไปปุ๊บ ตัวนี้มันจะกรองให้ครับว่าเรามีอะไร ที่ เราพอเล่นได้บ้างเนี่ยคือถ้าเกิดมีฟรีอย่างเงี้ยแล้ว require แสดงว่าต้องการ คนเล่นอยู่ เราสามารถจอยเข้าไปได้ วิธีจอยก็กดที่ห้องครับ ปุ๊บ เข้าไป นะครับเนี่ยก็คือเราก็เข้ามาในห้องแล้ว ทีนี้วิธีการเข้าไปในห้องเนี่ยอย่าลืมกดจอย ตัวนี้ด้วย นะครับพอจอยปุ๊บก็จะเข้าไปในห้องของเขาเนี่ยพอกดเข้าถ้าเกิดว่ามีคนเข้ามาปุ๊บมันจะเป็นอย่างนี้ นะครับ พอเริ่มปุ๊บมันจะมีคำสั่งให้กด accept ข้างบนเนี่ย ก็อย่าลืมกด accept ด้วยนะครับแต่นี้พอดีมีคนเข้าไปก่อนหน้าผมแล้วผมเข้าไม่ได้ไม่เป็นไร นะครับก็กด accept ก็เริ่มเล่นได้ แต่เวลาเล่นกรุณาเล่นให้จบเกมนะครับ เพราะว่ามันจะมีค่าหนึ่งเขาเรียกว่า reputation ค่าชื่อเสียงของเรา ถ้าเราออกบ่อยๆเนี่ยชื่อเสียงเราก็จะลด นะครับ คนก็ไม่ค่อยอยากจะเล่นกับเรา พอเห็นเราที่ชื่อเสียงน้อยๆเนี่ยเขาก็จะเตะเราออก นะไม่เก่งไม่เป็นไรนะ แต่ว่าถ้าเล่นแล้วออกเนี่ยค่อนข้างจะมีปัญหาสำหรับเมืองนอกเหมือนกัน นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะสอนวิธีการสร้างห้อง สร้างห้องผมบอกงี้ก่อน บางเกมเราไม่สามารถสร้างห้องได้ ต้องเป็น member อย่างเช่น Carcassonne เราไม่สามารถสร้างห้องได้พอกดเข้าไปปุ๊บมันบอกว่า you must be a member ต้องจ่ายเงิน ถึงจะสร้างได้ เกมที่ปัจจุบันนี้ที่ต้องจ่ายเงินก็จะมี Carcassonne Lost City Dungeon Twister Love Letter Race for the Galaxy Puerto Rico นะครับเกมนี้ยังต้องเป็น member ถึงคีย์ได้ แต่ไม่ได้หมายความว่ามีคนคีย์แล้วจอยไม่ได้นะ เราจอยเข้าไปเล่นได้ แต่เราไม่สามารถคีย์เกมได้ดังนั้นต้องรอ คนที่เข้ามา คีย์ให้เรานะครับผม เดี๋ยวทีนี้เดี๋ยวผมจะสอนสร้างห้องในเกมที่ยังพอที่จะ ผมพอจะคีย์ได้คีย์ได้นะครับ ก็คือCo-Express นี่ผมคีย์ได้ นะครับวิธีการกำหนดการ คีย์ create เนี่ยก็คืออ่ะอันนี้ max player เท่าไหร่ตอนนี้Co-Express เล่นได้ 6 คนนะครับ อันนี้เราต้องการช่วงเท่าไหร่ในการเริ่มเกม สมมุติผมต้องการแค่ 4 3 4 คน ต้องการ 4 คนอย่างเงี้ย เห็นไหมก็จะกำหนดว่าเนี่ย require 1ตัวผม 1 ใช่ไหม2 3 4 เห็นไหมก็จะเป็น require ก็คือถ้าไม่ครบ 4 ก็จะไม่เล่น เป็นการบอกให้เขารู้ว่าเออเฮ้ยห้องนี้ต้องการ 4 คนนะ ตรงนี้เราปรับได้เพราะปรับเป็น 5 คนปุ๊บ ตรงนี้จาก welcome ก็จะเป็น require ก็ 5 คน นะครับ ก็แล้วแต่เราตรงนี้เราปรับ พอเสร็จแล้วอย่าลืม open for the table ตรงนี้ แล้วพอ open เข้ามาแล้ว พอมีคนจอยเข้ามาปุ๊บ แล้วก็พอมีคนครบปุ๊บมันจะกดตรงนี้มันจะกด start ได้พอกด start ได้แล้วก็กด accept ก็จะเริ่มเล่นเกมนะครับส่วนวิธีการเล่นเนี่ยในนี้มันจะมี how to play สอนอยู่นะครับว่าเล่นยังไงนะครับลองไปศึกษากันดูแล้วกันว่าเกมแต่ละเกมเล่นยังไงบางเกมมีคลิปที่เขาทำกันเหมือนแบบสอนเล่นแบบละเอียดเลยแหละนะครับบางทีอาจจะละเอียดมากกว่าผมเขียนรีวิวให้อีกแต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าสงสัยอะไรก็ลองถามผมเข้ามาใน inbox ได้นะครับว่าเฮ้ยเล่นไม่ได้ทำไมถึงเล่นไม่ได้ที่เล่นไม่ได้เนี่ยกรณีหนึ่งที่ผมเจอบ่อยก็คือไม่ได้ install Flash ในเว็บเบราว์เซอร์ถ้า install Flash ในเว็บเบราว์เซอร์จะเล่นได้นะครับแล้วก็อัปเดตเป็น Chrome ตัวล่าสุดหรือเว็บเบราว์เซอร์ตัวล่าสุดของที่คุณใช้อยู่ Firefox หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับให้เป็นตัวล่าสุดก็จะเล่นได้นะครับผมก็โอเคครับไงก็มีอะไรก็สงสัยก็ติดต่อเข้ามาใน inbox ได้นะครับถ้ารู้จะยินดีมากเลยที่จะตอบให้ครับผมโอเคครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ